เด็กผีเลือกได้เอาใครเชสโก้หรือวัตกินดิวกองหน้า 2 คนนี้ที่เป็นข่าวกับแมนยูมีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ และอยากให้ทุกคนเลือกครับ ส่วนนิโคลัสแจ็กสันนะที่ไม่พูดถึงเลย อันเนี้ยของดีให้เชลซีเขาเก็บไว้นั่นแหละนะครับ เอาแค่เชสโก้กับวัตกินก็พอครับ อ้าวเชสโก้ก่อนเลย เป็นกองหน้าดาวรุ่งนะครับ 22 ปี แต่เป็นตัวนอกลีกนะครับ ในลีกบุนเดสลีการาคาเนี่ยอาจจะรุนแรงนิดนึงครับ 90 ล้านยูโร หรือตีเป็นเงินปอนด์ประมาณ 77 ล้านปอนด์ เอามานี่อาจจะต้องมาปั้นซะหน่อยครับ มาอยู่กับกองหน้าบรรดาดาวรุ่งอย่างฮอยลุนและเซิร์กซีครับ ดาวรุ่งด้วยกันเลยทั้งหมดเลยครับ อันนี้ก็ต้องมาปั้นให้ดีครับ ถ้าจะเอามา และสถิติการยิงประตูของเบนจามินเซสโก้ครับ ยิงไป 13 ประตูครับ ส่วนโอลี่วัตกินครับ ตัวนี้ฮะดาวยิงของแอสตันวิลล่าอายุอานาม 29 ปี ประสบการณ์นี่ไม่ต้องพูดถึง และที่สำคัญคือไม่ต้องปรับตัวในพรีเมียร์ลีกแล้ว อันนี้คือเล่นได้เลย และการยิงประตูเนี่ยสม่ำเสมอมากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยิงไป 16 ประตูครับ ส่วนราคาวัตกินครับ น่าจะประมาณ 45 ล้านถึง 50 ล้านปอนด์ ถ้าเราเอามาก็เอามาเป็นพี่ใหญ่ในแดนหน้าครับคอยเป็นตัวอย่างและเป็นแบบอย่างให้ฮอยลุนเซิร์กซีเนี่ยได้เดินตามได้ ให้ดูเป็นตัวอย่างได้ และที่สำคัญคือโอลิวัตกินข้อดีคือเคยเล่นกับเอมโบโมอยู่แล้วกับทีมเก่าครับในการปรับตัวน่าจะง่ายกว่าครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับว่ายังไงฮะอยากได้ตัวไหนกันแน่ครับระหว่างเบนจามินเชสโก้หรือโอลี่วัตกินครับลองเลือกมาและคอมเมนต์บอกพี่หน่อยครับและเดี๋ยวพี่รออ่านครับจัดไป